ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ หรือมอบ Super Thanks สมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบหนึ่งร้อยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบหนึ่งร้อยปีแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะแล้วทรงยืนประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบยี่สิบสองรูปเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวชิรมุนีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัตตสัมมาปณิธิกถาจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรเที่ยวแรกสิบเอ็ดไตรพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาและทรงทอดผ้าไตรอีกสิบเอ็ดไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์และทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลเบิร์กประเทศเยอรมนีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามว่าอานันทมหิดลมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักของแผ่นดินมีพระเชษฐภคินีคือสมเด็จพระเจ้า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และมีสมเด็จพระอนุชาธิราชคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่แปดในพระบรมราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติหลายประการและมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระประวรพุทธศาสนาอาทิเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวัดสำคัญในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงทรงอุปถัมภ์ส่งเสริมศาสนาอื่นด้วยทรงให้ความสำคัญของการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจีนที่เยาวราชได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวไทยและชาวจีนที่มีความขัดแย้งกัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะมีพระชนมพรรษา ยี่สิบเอ็ด พรรษาทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบหนึ่งร้อยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์สมเด็จพระปิตุลาธิราชที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่อาณาประชาราษฎร์และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองสืบเนื่องจวบมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลโรงพยาบาลอานันทมหิดลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณแก่โรงพยาบาลอานันทมหิดล ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วเสร็จในปีถัดมาและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของกองทัพบกที่ให้บริการแก่ข้าราชการทหารและประชาชนทั่วไป จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอำนวยการทรงเปิดนิทรรศการอัฐมรามาธิบดินทราชาสตวสาบรมราชสมภพจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวาระหนึ่งร้อยปีพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะมีพระราชประสงค์จะช่วยเหลือข้าราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีที่เจ็บป่วยให้มีสถานรักษาพยาบาล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการในส่วนต่างๆอาทิพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและวิดีทัศน์ภาพยนตร์ส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ประวัติโรงพยาบาลอานันทมหิดลประวัติโรงเรียนนายทหารเสนารักษ์ผลการดำเนินงานของมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยและมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์การดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจของโรงพยาบาลอานันทมหิดลและโครงการเฉลิมพระเกียรติคัดกรองเบาหวานเข้าจอประสาทตาคัดกรองมะเร็งเต้านมคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและโครงการโซล่ารูฟท็อปโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.โดยการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาอาคารโซล่ารูฟท็อปกัลยาณิวัฒนาและอาคารรักษาพยาบาลทั่วไปหกชั้นคาดว่าจะสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้ประมาณหนึ่งล้านบาทต่อปีและช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกทั้งเพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานของโรงพยาบาลต่อไป พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติในวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงรับการกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ขณะทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้า พรรษา โดยมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพระปรมาภิไธยขณะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ระหว่างประทับอยู่ที่ประเทศไทย ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามนำข้าราชการที่ปฏิบัติงานโครงการทหารพันดีเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบห้า คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานของโครงการทหารพันดีโรงพยาบาลอานันทมหิดลที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริและกองทัพบกจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้นำพื้นที่ภายในหน่วยทหารมาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรที่ปลอดภัยตามวิถีธรรมชาติเพื่อให้ทหารกองประจำการที่มีความสนใจด้านการเกษตรได้เรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยละเว้นการใช้สารเคมีและเมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชให้นำกลับไปปลูกที่บ้านของตนและแจกจ่ายเพื่อนบ้านและพระราชทานพันธุ์สัตว์ให้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการให้แก่คนในชุมชนด้วยเพื่อนำไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมต่อไปซึ่งทั้งสร้างรายได้สร้างความสามัคคีในชุมชนและความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ประชาชนชาวไทยอย่างยั่งยืน ในการนี้ทอดพระเนตรโครงการนำพืชผลทางการเกษตรจากโครงการพัฒนาสูตรอาหารทางสายยางสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ โดยนำผักกวางตุ้งและผักบุ้งจีนมาผลิตและทดสอบการไหลของอาหารพบว่าอาหารไหลได้ใกล้เคียงสูตรปกติจึงผลิตและนำส่งให้ผู้ป่วยในกลุ่มเป้าหมายทั้งแบบบรรจุในถุงสำหรับให้อาหารทางสายและบรรจุขวดพร้อมดื่มการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชาหัวปลีผสมขิงเพื่อเป็นอาหารเสริมเพิ่มน้ำนมในกลุ่มสตรีหลังคลอดโดยใช้หัวปลีที่ได้จากโครงการได้รับการตอบรับในระดับดีมากจึงเตรียมแผนการผลิตและจัดจำหน่ายแก่ผู้รับบริการและประชาชนที่สนใจต่อไป สำหรับโรงพยาบาลอานันทมหิดลเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าจำนวน แปด ไร่ ปรับปรุงดินโดยปลูกปอเทืองสลับกับการใช้ปุ๋ยคอกจะทำแปลงเกษตรที่ได้เมล็ดพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริชน้ำบาดาลที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเมื่อโครงการประสบผลสำเร็จได้ขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นอีกจำนวนสี่ไร่มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจนสามารถผลิตผักและพืชผักสวนครัวได้มากกว่า ยี่สิบ ชนิดผักที่ผลิตได้เป็นจำนวนมากห้าลำดับแรกได้แก่ผักบุ้งจีนผักกวางตุ้งผักสลัดผักกาดเขียวปลีและมะเขือเปราะเจ้าพระยา โดยผลผลิตทั้งหมดนำไปใช้ประโยชน์เป็นสามส่วนได้แก่นำมาประกอบอาหารสำหรับกำลังพลนำไปประกอบอาหารสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลและจำหน่ายให้ประชาชนในราคาถูกนำรายได้เป็นทุนทรัพย์ดำเนินงานและนำไปใช้พัฒนาหน่วยงานให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเช่นปรับปรุงอาคารกองร้อยสร้างโรงจอดรถโดยสารโรงเก็บขยะชุมชนลานกีฬาและเป็นทุนการศึกษาของบุตรหลานกำลังพล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับกองทัพบกดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีเพื่อให้หน่วยทหารเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรมปลูกพืชผักปลอดภัยผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์พระราชทานเป็นเครื่องมือให้กองทัพบกขยายผลสู่ชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ประชาชนชาวไทยนับเป็นความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดีโรงพยาบาลอานันทมหิดลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินงานต่อไป
เรื่องการเพาะปลูกก็ได้มีก็มีประโยชน์ คือ ได้ อย่างธรรมดาก็ได้ นำมา พืชผักต่างๆหรือ ที่ที่ปลูกก็ได้ ให้ กำลังพลศึกษาวิธีการแล้วก็จะได้ นำไป ปฏิบัติในครอบครัวและผู้ที่ออกไป อยู่ในพื้นที่ที่ ที่ไกลส่วนใหญ่ก็ถ้าอยู่ในระบบนี้ก็จะติดต่อ กับมามากับหน่วยเดิมที่จะถาม ขอความคิดเห็น ได้เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องมือ สื่อต่างสื่อสารต่างๆที่จะติดต่อกันได้ ง่ายได้กว่าสมัยก่อนก็จะมีประโยชน์ที่ไม่ใช่เฉพาะกำลังพลกำลังพลก็จะไปได้ไปสอนครอบครัวสอน เพื่อนบ้านและคนรู้จักต่างๆให้ ทำงานพวกนี้ได้แล้วก็จะ ได้ทั้งบริโภคเอง ใน ครอบครัวก็เป็นของที่ ดีต่อสุขภาพแล้วก็นำจำหน่าย เป็นเป็นรายได้
จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการใช้ชุดปฐมพยาบาลส่วนบุคคล Individual First Aid Kit หรือ ไอ แฟค ของโรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นต้นใช้หยุดเลือดและรักษาบาดแผลฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับการปฏิบัติงานทางทหารงานกู้ภัยหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานสายรัดห้ามเลือดทูนิเก้ในชุดอุปกรณ์ดังกล่าวแก่ทหารแนวหน้าเพื่อใช้รักษาชีวิตกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด บ้านท่ามะขามหมู่ เจ็ด ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองลพบุรี บ้านของนางสาวจำลองนกยิ้มอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี สมาชิกโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ มูลนิธิชัยพัฒนานางสาวจำลองเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นแบบครัวเรือนผู้สูงอายุที่ดำเนินชีวิตตามหลักพึ่งพาตนเองปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก และแบ่งปันผลผลิตแก่เพื่อนบ้าน ปัจจุบันครัวเรือนทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านในตำบลโก่งธนู เข้าร่วมโครงการครบทุกหลังคาเรือน ส่งผลให้ประชาชนปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผลไว้บริโภคลดรายจ่าย และยังสามารถแบ่งปันหรือจำหน่ายสร้างรายได้เสริม นำไปสู่ความอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืนของชุมชน วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์จัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด องค์การสหประชาชาติกำหนดเป็นปีเยาวชนสากลและขอให้ประเทศสมาชิกร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากลคณะรัฐมนตรีจึงมีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติเนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีสองพระองค์คือรัชกาลที่ห้ามีพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และรัชกาลที่แปดมีพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สำหรับทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์จัดตั้งขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นกองทุนในการจัดพิธีการบำเพ็ญกุศลมีสมาชิก สิบหก ราชสกุลที่เกี่ยวเนื่องในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นประธานทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ได้เปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สี่ ทศวรรษร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติเพื่อเยาวชนไทยมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองตระหนักถึงคุณค่าและสวัสดิภาพของตนเองอีกทั้งเป็นการกระตุ้นในทุกภาคส่วนของสังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนและมีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเยาวชน ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติผู้แทนกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติบุคคลและผู้แทนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนรวมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รางวัลเพื่อเชิดชูและสนับสนุนการสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ทำคุณงามความดีเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคมส่วนรวม ในงานมีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปด เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพ หนึ่งร้อย ปี และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับวันเยาวชนแห่งชาติเริ่มมีขึ้นในประเทศไทย เมื่อสหประชาชาติกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปีเยาวชนสากล คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีสองพระองค์ คือรัชกาลที่ห้า มีพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และรัชกาลที่แปด มีพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทั้งสองพระองค์เถลิงถวัลยราชสมบัติขณะยังทรงพระเยาว์